มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งานเข้าผอ.สพม.สระแก้ว ผลสอบสวนจากปปช.ออกแล้วค่ะ จากกรณีของครูเบน เบญญาภาสอบติดครูได้อันดับที่หนึ่งแต่ชื่อหาย โดยได้สอบติดพนักงานราชการทั่วไปอันดับที่หนึ่งเอกวิทยาศาสตร์ สพม.สระแก้ว ซึ่งทางสพท.ได้ประกาศเลื่อนแถลงข่าวจากเดิม วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกไปก่อนนะคะ สาเหตุอยากให้เจ้าตัวพร้อมและมาร่วมฟังแถลงข่าวผลสอบด้วยกัน ด้านผลสอบนายประยงสารภูมิ ผอ.สพม.สระแก้วของปปช.ระบุว่า มีมูลว่าผอ.สพม.สระแก้วและเจ้าหน้าที่ประมาทและบกพร่อง ไม่ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนประกาศผล หลังจากนี้ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบวินัย ก่อนกำหนดโทษต่อไป ซึ่งนายประยงสรภูมิ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สระแก้ว ขณะนี้ถูกสั่งย้ายมาปฏิบัติราชการที่สำนักงานบริหารการมัธยมศึกษา สพท.ทั้งนี้กรณีครูเบน เบญญาภา ได้ทำการลาออกจากงานมาแล้ว ทางว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวว่าครูเบนยื่นลาออกจริง แต่ยังไม่ได้เซ็นอนุมัติการลาออก ยังเป็นครูอัตราจ้างเหมือนเดิม รับเงินเดือนเหมือนเดิม สถานะยังเป็นครูอัตราจ้างอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ